วันนี้แหละครับ เราจะมาปอกทุเรียนกันบางคนบอกปอกยากปอกเย็นนักหนาผมเองก็เคยครับมือแหกมานะครับจากการปอกทุเรียน ได้สูตรใหม่มาครับการปอกทุเรียนมาดูกัน เขาบอกว่าให้ตัดนะตัดหัวตัดท้าย ตัดนี้เลย มีดคมมาก คมคมนะมีดคมที่สุดในชีวิต <laughs> ก็ นี่ ผ่าเลย
ทุเรียนพันธุ์อะไรคะ
เอออันนี้ไม่ทราบครับทุเรียนพันธุ์อะไรนะครับอันนี้
พันธุ์ทองย้อยค่ะเป็นทุเรียนโบราณนะคะ
พันธุ์ทองย้อยนะครับ
เดี๋ยวเราเราไม่เคยกินเหมือนกัน แม่ค้าก็บอกว่าไม่เคยกินเลยซื้อมาลองดูนะคะ
อ่าฮะ ก็เป็นเป็นทุเรียนพันธุ์
ทุเรียนโบราณหายากนิดนึง
อ่า ที่เราจะไม่ค่อยได้เคยได้ยินกันเนาะโดยที่แต่พวกชะนีหมอนทองอะไรพวกนี้ก้านยาว ผ่านะครับ เราผ่าอุ้ยผ่าตามภูนะครับอย่างเงี้ย เป็นภูอยู่เดี๋ยวเราก็จะผ่า ผ่าครึ่งภูเลย ทรงมันไม่ค่อยเท่าไหร่ ตรงมัน
อดีตเขยสวนทุเรียนนะคะ
อุ้ยลึกไปหน่อยเห็นไปเลย น่าจะเข้าเนื้อไป อดีตนะครับอดีต ปัจจุบันขายหมดแล้วครับ
ปัจจุบันขายสวนทุเรียนหมดแล้วค่ะ ซื้อกินเอง
เปลี่ยนไปซื้อกินเอง
เพราะเรามีสวนเราก็ดูแลไม่ไหว
ใช่เลย
เราซื้อกินดีกว่าปีละครั้ง
เห็นภูมันแปลกๆไงเลย ดูก่อนนะ อ่ะภูนี้ภูนี้ชัดเจนหน่อย อือหือผ่าง่ายมากเลยกึบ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  หมดยัง
คุณเป็นความหวังของครอบครัวนะคะ
ครับรับรองวันนี้ได้ ได้ทานทุเรียน โดยพร้อมเพรียงกันครับ สร้างรอยหน่อยสร้างรอยครับ ไว้นิดนึงเดี๋ยวลองดู เดี๋ยวจะดูว่ามัน <coughs> มีอนาคตครับ
อนาคตเป็นยังไง
ไม่ทิ้งลาย
มืดมน
<laughs> ไม่ทิ้งลายอดีตเขยสวนทุเรียน มาแล้วมาแล้ว นี่ เห็นไหมเห็นไหมนี่
นี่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 
มันมาตามรอยเลย อืม
อืม
อันนี้ก็โดนโดนมีดลึกไปหน่อยที่บอก
อืม โดนโดนมีด
นะฮะ
โดนมีด
เดี๋ยวแล้ว เสร็จแล้วเห็นไหมง่ายมาก ไม่ต้องเสี่ยงกับมือแหกนะครับแล้วก็
สิ
ว้า
อืมอ่า
วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อึ๊บ
อ่ายกยกให้ดูพูนึงสิอ๋อเนื้อเหลืองโอเค
นี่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  ยังไม่ได้ลองชิมนะครับเดี๋ยว
ยังไม่ได้ลองชิมนะคะ
เดี๋ยวจะมาเดี๋ยวค่อยชิมทีหลัง
อันนี้อันนี้ที่ที่นั่นไปบ้างแล้ว
อืม
หนึ่งลูก
ลูก
ที่ผ่านไป
เราจะเจอทุเราน่าจะเจอทุเรียน
โอเคค่ะ
ไร้เมล็ด
เหรอ
ลองดูนะครับ อาจจะเจอทุเรียน
ไร้เมล็ด
ไร้เมล็ด
ก็คือพูนี้ไม่มีเมล็ดนะคะแล้วไปผ่าทำไมคะคุณ
มีครับ
มีสิ
มีอยู่นิดนึง
อร่อยนะเนี่ยถ้าเป็นมะพร้าวเขาเลยจะเอามะพร้าว โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราชิมก่อนเนาะ
โอเค